คืนหนึ่ง เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และเห็นจุดแสงสีแดงเล็กๆ ที่ระยิบระยับอยู่ท่ามกลางดวงดาวนับพัน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมดาวดวงนั้นถึงสามารถจุดประกายความฝันของมนุษยชาติได้มากกว่าดาวดวงอื่น ๆ ในจักรวาล นั่นคือ ดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดงที่ห่างจากเราไปเกือบ 60 ล้านกิโลเมตร แต่กลับใกล้เคียงกับจิตใจมนุษย์มากกว่าดาวดวงไหน ๆ ในระบบสุริยะ สวัสดีครับ นี่คือรายการชวนคิดพิชิตเวิร์สที่จะพาคุณไปสำรวจความลึกลับของจักรวาล ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องราวที่อาจเปลี่ยนอนาคตของมนุษยชาติไปตลอดกาล เรื่องของบ้านหลังที่สองที่เราอาจจะสร้างขึ้นบนดาวเคราะห์สีแดงดวงนั้น มันน่าแปลกใจมากที่ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เราไม่เคยหยุดมองหาที่อื่น ไม่เคยหยุดค้นหาดินแดนใหม่ เริ่มตั้งแต่การข้ามทะเลใหญ่เพื่อค้นหาทวีปใหม่ จนถึงการส่งยานอวกาศไปยังดวงจันทร์ และตอนนี้เราก็กำลังจ้องมองไปที่ดาวอังคาร ไม่ใช่แค่เพื่อไปเยือน แต่เพื่ออยู่ แต่ทำไมเราถึงคิดว่าเราต้องไปอยู่ที่อื่น ทำไมโลกใบนี้ โลกสีฟ้าอันงดงามที่เรียกว่าบ้าน มันไม่เพียงพอสำหรับเราแล้วหรือ หรือว่าเราแค่อยากจะมีตัวเลือก มีแผนสำรอง เผื่อวันหนึ่งที่โลกใบนี้อาจจะไม่ใช่บ้านที่ปลอดภัยสำหรับเราอีกต่อไป นักวิทยาศาสตร์จากเอเจนซี่อวกาศหลายแห่งรอบโลก บอกว่าการตั้งรกรากบนดาวอังคาร ไม่ใช่แค่เรื่องของการผจญภัย แต่เป็นเรื่องของการอยู่รอด เป็นความจำเป็นของสายพันธุ์มนุษย์ ที่จะต้องกระจายตัวออกไปในจักรวาล เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติขนาดใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นบนโลก แต่การไปอยู่บนดาวอังคาร มันไม่ใช่แค่การย้ายบ้าน มันคือการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เราเรียกว่าการเป็นมนุษย์ เพราะบนดาวอังคาร เราจะต้องหายใจอากาศที่ผลิตขึ้นเอง ดื่มน้ำที่สกัดจากน้ำแข็งใต้ดิน และมองเห็นแสงแดดที่เจือจางกว่าบนโลกเกือบครึ่งหนึ่ง คำถามที่น่าสนใจก็คือ เมื่อเราไปอยู่บนดาวอังคารแล้ว เราจะยังเป็นมนุษย์เหมือนเดิมหรือไม่ หรือเราจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ มนุษย์อังคารที่แตกต่างจากมนุษย์โลกในหลาย ๆ ด้าน และคำถามที่ลึกซึ้งที่สุด นั่นคือ การไปอยู่บนดาวอังคาร มันคือการก้าวไปข้างหน้าของมนุษยชาติ หรือเป็นการหนีจากปัญหาที่เราสร้างขึ้นเองบนโลกใบนี้ เรามาเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารู้กันดีอยู่แล้ว ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ยานสำรวจนับ10ลำได้ส่งกลับมายังโลก ตั้งแต่ยานไวกิ้งในยุค 70 จนถึงยาน Perseverance ที่ยังคงส่งข้อมูลกลับมาทุกวันนี้ ดาวอังคารมันคือดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ในระบบสุริยะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 6,700 กิโลเมตร ซึ่งเล็กกว่าโลกเรามากเกือบครึ่งหนึ่ง แรงโน้มถ่วงบนดาวอังคารจึงอ่อนกว่าบนโลกประมาณ 28% หมายความว่าถ้าคุณหนัก 60 กิโลกรัมบนโลก คุณจะหนักแค่ 23 กิโลกรัมบนดาวอังคาร นักวิทยาศาสตร์จากนาซ่าค้นพบว่า ดาวอังคารเคยมีน้ำไหลอยู่บนผิวหน้าเมื่อหลายพันล้านปีก่อน และแม้แต่ตอนนี้ยังมีน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน และที่ขั้วโลกทั้งสอง การค้นพบนี้เป็นข่าวดีสำหรับแผนการตั้งรกรากของมนุษย์ เพราะน้ำคือสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับการมีชีวิตอยู่ แต่น้ำเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เราต้องการอากาศหายใจด้วย บรรยากาศของดาวอังคารประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ 95% ไนโตรเจน 3%และอาร์กอน 1%ออกซิเจนมีเพียง 0.13%เท่านั้น น้อยมากจนมนุษย์ไม่สามารถหายใจได้ แต่นี่คือจุดที่เทคโนโลยีของเราเข้ามาช่วย ยาน Perseverance ได้ทำการทดลองสำคัญในเดือนเมษายน ปี 2021 ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า MOXIE หรือ Mars Oxygen In Situ Resource Utilization Experiment เครื่องมือขนาดเล็กนี้สามารถแยกออกซิเจนออกจากคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศดาวอังคารได้สำเร็จ ผลิตออกซิเจนได้ประมาณ 5 กรัมต่อชั่วโมง ซึ่งพอให้คนหนึ่งหายใจได้เป็นเวลา 10 นาที การทดลองนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า เราสามารถผลิตอากาศหายใจบนดาวอังคารได้จริง และถ้าเราขยายเทคโนโลยีนี้ให้ใหญ่ขึ้น เราอาจจะสามารถผลิตออกซิเจนได้มากพอสำหรับนิคมมนุษย์ทั้งหมด รวมทั้งใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานอวกาศที่จะเดินทางกลับโลกด้วย แต่แล้วก็มีความท้าทายที่ใหญ่กว่านี้ นั่นคือปัญหารังสีคอสมิก บนโลกเรามีสนามแม่เหล็กและชั้นบรรยากาศที่หนา คอยปกป้องเราจากรังสีอันตรายจากอวกาศ แต่บนดาวอังคาร บรรยากาศบางเกินไป และไม่มีสนามแม่เหล็กทั่วโลกทำให้คนที่อยู่บนผิวดาวอังคาร ได้รับรังสีมากกว่าคนบนโลกประมาณ 100 เท่า นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์คำนวณว่า การได้รับรังสีในระดับนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้ถึง 3%และอาจส่งผลต่อระบบประสาทและการทำงานของสมองในระยะยาว นี่คือเหตุผลที่ฐานมนุษย์บนดาวอังคารจะต้องถูกสร้างใต้ดิน หรือมีการป้องกันรังสีพิเศษ แล้วก็มีเรื่องของแรงโน้มถ่วงที่อ่อนกว่า 2 เท่า ซึ่งฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องดี แต่ในระยะยาว แรงโน้มถ่วงที่อ่อนจะทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกของเราอ่อนแอลง เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับนักบินอวกาศที่อยู่ในสถานีอวกาศนานๆ แต่ในกรณีของดาวอังคาร
มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงถาวร ไม่ใช่ชั่วคราว นักวิจัยจากศูนย์การบินและอวกาศยุโรปพบว่า การอยู่ในสภาพแรงโน้มถ่วงต่ำเป็นเวลานาน อาจทำให้ร่างกายของเราปรับตัวไปอย่างถาวร และเมื่อนั้น การกลับมาอยู่บนโลกที่มีแรงโน้มถ่วงแรงกว่า อาจจะเป็นเรื่องยากหรือเป็นไปไม่ได้เลย นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความท้าทายที่เราทราบแล้ว แต่ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องแก้ไข เรื่องของอาหาร เครื่องมือ วัสดุก่อสร้าง และที่สำคัญที่สุด คือเรื่องของจิตใจมนุษย์ ที่จะต้องอยู่ห่างจากโลกเป็นเวลาหลายปี หรือแม้กระทั่งตลอดชีวิต แต่ถ้าเรื่องที่รู้แล้วยังท้าทายขนาดนี้ แล้วเรื่องที่เรายังไม่รู้จะซับซ้อนแค่ไหน ตอนนี้เรามาสู่ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ส่วนของสิ่งที่เรายังไม่รู้ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงโต้เถียงกัน และสิ่งที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เราเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นมนุษย์ เรื่องแรกที่น่าสนใจที่สุด คือแนวคิดเรื่อง Terraforming หรือการปรับสภาพดาวเคราะห์ การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทั้งหมดบนดาวอังคารให้เหมือนกับโลก ให้มีบรรยากาศที่หนาขึ้น อุณหภูมิที่อบอุ่นขึ้น และอาจจะมีน้ำไหลอยู่บนผิวหน้าอีกครั้ง นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเสนอแนวคิดที่น่าทึ่ง การปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปในบรรยากาศดาวอังคาร เพื่อเพิ่มอุณหภูมิ การละลายน้ำแข็งที่ขั้วโลก หรือแม้กระทั่งการสร้างโรงงานขนาดยักษ์ที่ผลิตออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง แต่กระบวนการนี้อาจใช้เวลาหลายร้อยปี หรือแม้กระทั่งหลายพันปี แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือผลกระทบที่การปรับสภาพดาวเคราะห์จะมีต่อสิ่งมีชีวิตที่อาจมีอยู่บนดาวอังคารแล้ว ข้อมูลล่าสุดจากยาน Perseverance พบสัญญาณที่น่าสงสัยของสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วในอดีต และถ้าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ยังมีอยู่ในปัจจุบัน
การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอาจจะทำลายพวกมันไปเสียก่อนที่เราจะได้ศึกษา แล้วก็มีคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้น เรื่องของการเปลี่ยนแปลงร่างกายมนุษย์ในระยะยาว การอยู่บนดาวอังคารเป็นเวลาหลายสิบปี หรือหลายชั่วอายุคน จะส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไร นักพันธุศาสตร์จากสถาบันการแพทย์แห่งชาติสหรัฐอเมริกา คาดการณ์ว่า แรงโน้มถ่วงที่อ่อน ระดับรังสีที่สูง และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากโลกอย่างสิ้นเชิง อาจทำให้ร่างกายมนุษย์เริ่มปรับตัวในระดับพันธุกรรม เราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างกระดูก ขนาดของอวัยวะต่างๆ หรือแม้กระทั่งการทำงานของสมอง และถ้าหากมีเด็กเกิดบนดาวอังคาร เด็กเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะยังเป็นมนุษย์ในความหมายเดิมหรือไม่ หรือพวกเขาจะกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ Habitans Martianus หรือมนุษย์อังคารที่แตกต่างจากเราในหลาย ๆ ด้าน เรื่องที่น่ากลัวที่สุด คือโอกาสที่มนุษย์อังคารเหล่านั้นอาจจะไม่สามารถกลับมาอยู่บนโลกได้ ร่างกายของพวกเขาอาจจะปรับตัวไปกับแรงโน้มถ่วงที่อ่อน จนเมื่อมาอยู่บนโลกที่มีแรงโน้มถ่วงแรงกว่า พวกเขาอาจจะไม่สามารถยืน เดิน หรือมีชีวิตอยู่ได้ นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เตือนว่า การแยกตัวของมนุษยชาติออกเป็นสองสายพันธุ์ มนุษย์โลกและมนุษย์อังคาร อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งระหว่างดาวเคราะห์ ระหว่างบ้านเก่าและบ้านใหม่ แต่อาจจะมีความเป็นไปได้ที่น่าสนใจกว่านั้น เทคโนโลยีการแก้ไขพันธุกรรม หรือ Gene Editing ที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน อาจจะช่วยให้เราปรับปรุงร่างกายมนุษย์ ให้เหมาะสมกับการอยู่บนดาวอังคารได้ โดยไม่ต้องรอให้วิวัฒนาการทำงาน นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนีย เสนอแนวคิดการสร้าง มนุษย์อังคารที่ได้รับการออกแบบพิเศษ มีกระดูกที่แข็งแรงกว่า ปอดที่ใหญ่กว่า และอาจจะมีการปรับปรุง DNA ให้ทนต่อรังสีได้ดีกว่า แต่คำถามก็คือ เราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนั้นหรือไม่ เพื่อไปอยู่บนดาวอื่น และคำถามสุดท้ายที่ลึกลับที่สุด เมื่อเราไปอยู่บนดาวอังคารแล้ว เราจะยังเป็นเราเหมือนเดิมหรือไม่ ความทรงจำของโลก วัฒนธรรม ภาษา ศิลปะ ดนตรี ทุกอย่างที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ จะยังคงอยู่ในสังคมมนุษย์อังคารหรือไม่ หรือจะค่อยๆเลือนหายไป และถูกแทนที่ด้วยสิ่งใหม่ที่เราไม่อาจจินตนาการได้ เรามาหยุดพูดเรื่องเทคโนโลยีกันสักครู่ แล้วมาคุยกันเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้น เรื่องในใจคน เรื่องความรู้สึกของคนที่อยากจะไปหาบ้านใหม่ คุณเคยรู้สึกไหม เวลาที่คุณนั่งอยู่ในบ้าน แต่ใจคิดไปไกล คิดถึงที่ไหนสักแห่งที่อาจจะดีกว่านี้ ที่ไหนสักแห่งที่เราอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้ ที่ไหนสักแห่งที่เราไม่ต้องเจอกับปัญหาเดิมๆที่ยุ่งเหยิงในชีวิต อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกธรรมดาของคน การอยากไปไหนสักที่ แต่เมื่อเราพูดถึงการไปอยู่บนดาวอังคาร มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนบ้าน มันคือการละทิ้งทุกอย่างที่เรารู้จัก ทุกคนที่เรารัก และทุกความทรงจำที่ผูกพันกับผืนดินใบนี้ ฉันเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของนักบินอวกาศที่เคยไปอยู่ในสถานีอวกาศนานหลายเดือน เขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดถึงมากที่สุด ไม่ใช่อาหารการกิน ไม่ใช่การอาบน้ำ แต่คือเสียงฝน กลิ่นของหญ้าที่เพิ่งถูกตัด และความรู้สึกของลมที่พัดผ่านใบหน้า บนดาวอังคารเราจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย ไม่มีฝน ไม่มีหญ้า ไม่มีลม แม้แต่ท้องฟ้าสีฟ้าที่เราทนุถนอม บนดาวอังคาร ท้องฟ้าจะเป็นสีส้มอ่อนๆ ในตอนกลางวัน และเป็นสีน้ำเงินอมเขียวในตอนพระอาทิตย์ แล้วเรื่องของคนที่เรารัก ครอบครัว เพื่อน คนรัก พวกเขาจะอยู่ไกลจากเราหลายล้านกิโลเมตร การสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุจะใช้เวลา 4 นาทีถึง 24 นาที ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดาวทั้งสอง หมายความว่าการคุยกันแบบสดๆ เป็นไปไม่ได้ ทุกคำพูดที่เราส่งไป และทุกคำตอบที่เรารับจะช้าเป็นชั่วโมงชั่วโมง นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ศึกษาผลกระทบทางจิตใจของการอยู่ในสถานที่แยกตัวเป็นเวลานาน พวกเขาพบว่าการอยู่ห่างจากสังคมมนุษย์มากเกินไป จะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล และในบางกรณีอาการหลอนผิดปกติ
แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ ความต้องการที่จะไปหาบ้านใหม่นี้ มันเกิดจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ หรือเป็นการหนีจากปัญหาที่เราสร้างขึ้นเองบนโลกใบนี้ มองดูสิ สภาพแวดล้อมบนโลกกำลังเสื่อมโทรม อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น สายพันธุ์สัตว์ป่าสูญพันธุ์ไปทุกวัน ทรัพยากรธรรมชาติหมดลง ประชากรโลกมากเกินไป และดูเหมือนว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ทันการ การไปอยู่บนดาวอังคาร มันอาจจะเป็นแผนสำรองสำหรับสายพันธุ์มนุษย์ แต่มันก็อาจจะเป็นการหนีจากความรับผิดชอบที่เรามีต่อโลกใบนี้ด้วย แทนที่จะอยู่ซ่อมแซมบ้านเก่า เราเลือกไปสร้างบ้านใหม่ นักปรัชญาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดตั้งคำถามว่า การใช้ทรัพยากรมหาศาลในการไปตั้งรกรากบนดาวอังคาร มันเป็นการใช้เงินและเวลาที่คุ้มค่าหรือไม่ เมื่อเงินและเวลาเหล่านี้สามารถนำมาแก้ปัญหาบนโลกได้ เช่น การพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาด การฟื้นฟูป่าไผ่ การแก้ปัญหาความยากจน แต่อีกมุมหนึ่ง การเรียนรู้ที่จะอยู่รอดบนดาวอังคาร มันอาจจะทำให้เราเรียนรู้วิธีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและยั่งยืน เทคโนโลยีที่เราพัฒนาเพื่อการอยู่รอดบนดาวอังคาร อาจจะนำกลับมาใช้แก้ปัญหาบนโลกได้ด้วย และอาจจะมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้น การไปอยู่บนดาวอังคาร มันไม่ใช่เรื่องของการเอาตัวรอด แต่เป็นเรื่องของการเป็นมนุษย์ เราคือสัตว์ที่อยากรู้อยากเห็น อยากสำรวจ อยากค้นหา อยากไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราออกจากแอฟริกาเพื่อสำรวจโลก จนถึงการที่เราส่งยานอวกาศไปยังขอบระบบสุริยะ เราไม่เคยหยุดมองหาขีดจำกัดใหม่
ไม่เคยหยุดท้าทายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ การไปอยู่บนดาวอังคาร มันอาจจะเป็นการก้าวต่อไปของวิวัฒนาการมนุษย์ การกลายเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ได้หลายดาวเคราะห์ การเดินทางไปสู่ดวงดาวที่ไกลกว่านี้ และอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการพบกับสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นในจักรวาล แต่คำถามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือ เมื่อเราไปถึงดาวอังคารแล้ว เราจะยังคิดถึงบ้านหรือไม่ ลองจินตนาการดูสิ วันหนึ่งในอนาคต 50 ปี หรืออาจจะ100 ปีจากนี้ มีคนคนหนึ่งยืนอยู่บนยอดเขาสูงของดาวอังคาร มองผ่านแว่นครอบหน้าของชุดอวกาศ ขึ้นไปบนท้องฟ้าสีส้มอ่อนๆ เขามองหาจุดแสงเล็กๆ ที่ระยิบระยับอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ จุดแสงสีฟ้าจางที่คนบนดาวอังคารเรียกว่าโลก จุดแสงที่ห่างไกลจนมองแทบไม่เห็น แต่กลับเป็นที่เกิดของบรรพบุรุษทุกคนที่อยู่บนดาวอังคาร เขาคิดอะไรอยู่ในใจหรือ เขามองเห็นบ้านหรือเปล่า หรือเขามองเห็นแค่อดีตที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟัง เรื่องราวของโลกที่เคยเป็นสีเขียวและสีฟ้า ที่เคยมีสัตว์ป่านับล้านชนิด ที่เคยมีมหาสมุทรกว้างใหญ่และป่าฝนเขียวชอุ่ม ผู้คนบนดาวอังคารในยุคนั้น พวกเขาเกิดที่นี่ เติบโตที่นี่ รู้จักแต่ฟ้าสีส้ม ดินสีแดง และลมที่เบาจนแทบจะจับต้องไม่ได้ สำหรับพวกเขา ดาวอังคารคือบ้าน และโลกคือดาวต่างแดนที่อยู่ไกลเกินไป แต่ในคืนที่เงียบสงบ เมื่อลมบนดาวอังคารแผ่วเบา และดวงจันทร์ทั้งสองของดาวอังคาร ฟอยบอส และดีมอส ลอยขึ้นมาบนท้องฟ้า พวกเขาอาจจะยังคิดถึงบางอย่าง บางอย่างที่พวกเขาไม่เคยเห็น แต่กลับรู้สึกคิดถึง เสียงคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง กลิ่นของดอกไม้ในสวน ความรู้สึกของฝนที่โปรยลงมา หรือแม้แต่เสียงนกร้องในตอนเช้า สิ่งที่พวกเขาไม่เคยได้สัมผัส แต่กลับถูกฝังลึกอยู่ในพันธุกรรมของความเป็นมนุษย์ นักดาราศาสตร์คาร์ลเซเกนเคยกล่าวไว้ว่า จักรวาลไม่มีพันธะอะไรที่จะต้องเข้าใจได้ง่าย แต่มันก็น่าทึ่งอย่างที่เราไม่เคยจินตนาการ และเมื่อเราเริ่มสเปรดชีตเดินทางไปยังดาวอื่น เรากำลังเปิดบทใหม่ของความเป็นมนุษย์ ที่ไม่มีใครรู้ว่าจะจบลงอย่างไร อาจจะในอนาคต มนุษย์บนดาวอังคารจะพัฒนาเทคโนโลยีที่ทำให้พวกเขาสามารถเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่ไกลกว่านี้ ไปยังดาวพฤหัส ดาวเสาร์ หรือแม้กระทั่งออกนอกระบบสุริยะ และแต่ละครั้งที่พวกเขาไป พวกเขาจะพาเอาเศษเสี้ยวของโลกด้วย ในรูปของความทรงจำ ภาษา ดนตรี และความฝัน หรืออาจจะในอนาคต การแยกตัวของมนุษยชาติออกเป็นหลายดาวเคราะห์ จะทำให้เราค้นพบสิ่งใหม่เกี่ยวกับตัวเอง อาจจะเราจะเรียนรู้ว่า การเป็นมนุษย์ไม่ได้ผูกพันกับดินแดนใดดินแดนหนึ่ง แต่ผูกพันกับความสามารถในการปรับตัว การเอาใจใส่กัน และการแบ่งปันความฝันร่วมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจ นั่นคือ ไม่ว่าเราจะไปไกลแค่ไหนในจักรวาล
เราจะยังคงมองกลับมา ยังคงคิดถึงจุดเริ่มต้น ยังคงค้นหาคำตอบสำหรับคำถามที่เราเริ่มต้นด้วยคืนนี้ ทำไมเราถึงอยากออกไปจากบ้าน และอาจจะในที่สุดเราจะค้นพบว่าบ้านไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นความรู้สึก ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรา ความรู้สึกของการเชื่อมโยงกับผู้คนที่เรารัก และความรู้สึกของการมีความหวัง ดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดงที่ห่างไกล อาจจะไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวไกล การเดินทางที่จะพาเราไปค้นพบว่า ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ เราไม่ได้โดดเดี่ยว เราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่า เรื่องราวของชีวิตที่พยายามเข้าใจตัวเอง และคืนหนึ่ง เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และเห็นจุดแสงสีแดงเล็กๆ ที่ระยิบระยับอยู่ท่ามกลางดวงดาวนับพัน ลองคิดดูสิ อาจจะมีใครบางคนบนดาวอังคารกำลังมองกลับมาที่โลกกำลังคิดถึงบ้าน และกำลังฝันถึงวันที่จะได้กลับมา หรือบางทีพวกเขาไม่ได้คิดถึงการกลับมา แต่กำลังคิดถึงการไปต่อ ไปยังที่ไกลกว่านี้ ไปยังดวงดาวที่อยู่นอกระบบสุริยะ ไปจนถึงใจกลางของกาแล็กซี เพราะนั่นคือสิ่งที่มนุษย์เป็น เราคือสัตว์ที่ไม่เคยหยุดค้นหา ไม่เคยหยุดฝัน และไม่เคยยอมแพ้ต่อความเป็นไปไม่ได้
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของบ้านหลังที่สองในคืนนี้ นี่คือรายการชวนคิดพิชิตเวิร์ส และผมหวังว่า คืนนี้จะทำให้คุณมองดูดวงดาวต่างๆ ด้วยสายตาที่แตกต่างจากเดิม ไม่ใช่แค่จุดแสงไฟในความมืด แต่เป็นโอกาสใหม่ ความหวังใหม่ และความเป็นไปได้ใหม่สำหรับอนาคตของมนุษยชาติ ฝันดีครับ และอย่าลืมมองดูดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดงที่อาจจะเป็นบ้านหลังที่สองของเราในวันหนึ่ง